มะม่วงสมูทตี้ทำง่ายๆทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมมะม่วงน้ำดอกไม้แช่แข็งมา 100 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเทมะม่วงแช่แข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงน้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงหรือว่าไซรัปกลิ่นมะม่วงแบบเข้มข้นนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มความละมุนและเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชาหรือว่า1ฉึกนะครับ เพื่อเพิ่มความละมุนให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ 40 วินาทีปั่นด้วยเครื่องปั่นความเร็วและความแรงสูงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูมะม่วงสมูทตี้สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดสอนทำแบบไม่ง่ายนะครับ สอนแบบไม่กักสูตรนะครับ ทุกคนดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเตรียมแก้วมานะครับ เตรียมแก้ว 22 ออนซ์มานะครับ แล้วก็เทมะม่วงที่เราปั่นเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ลงไปในแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อและสีของเขานะครับ เห็นไหมครับ ละมุนน่ากินมากๆเลยทุกคน เข้มข้นมากๆเลยครับ สีสวยมากๆเลยทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆครับ สูตรนี้นะครับ สีสวยมากๆเลยทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยมะม่วงที่เราเตรียมไว้ก่อนนี้นะครับ มะม่วงหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เป็นมะม่วงแช่แข็งนะครับ ทุกคน วางลงไปเลยนะครับ ละมุนน่ากินมากๆเลยทุกคน เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูมะม่วงสมูทตี้สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สามารถนำสูตรไปทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ